มาแล้วครับพี่น้องสำหรับคนที่อยากรู้ว่า เฮ้ยพี่เสริญใช้เจ้าตัว vivo X หนึ่งร้อย Ultra มาแล้วเนี่ยเจอข้อเสียอะไรบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยจากการใช้งานของผมนะครับ ผมบอกเลยว่าผมเจอข้อเสียของมันเนี่ยแบบชัดๆเลยนะ แปด ข้อด้วยกัน มันดูเหมือนจะมันดูเหมือนว่าจะเยอะนะครับ แต่ว่าผมบอกก่อนว่าไอ้ข้อเสียของผมเนี่ยมันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนจริงๆนะครับ เราเนี่ยมาเริ่มต้นที่ข้อแรกกันเลย ข้อแรกเนี่ยผมเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะชื่นชอบ ในการที่ดูมือถือนะครับเวลาอยู่ข้างนอกหรือว่าไม่ว่าจะอยู่ในบ้านเนี่ยก็จะใช้มือถือในการเสพคอนเทนต์เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะดู YouTube ไถ TikTok ต่างๆเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมใช้งาน มือถือหลายๆเครื่องมาเนี่ยแล้วมาเจอเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของลำโพงครับพี่น้องลำโพงเนี่ยผมรู้สึกนะอันนี้รู้สึกว่าเสียงที่มันผลิตออกมาเนี่ยมันไม่ได้ความรู้สึกมันไม่ได้แบบ สุดเหมือน มือถือระดับเรือธงอ่ะอันนี้ผมต้องพูดตรงๆนะครับในตัวของ X หนึ่งร้อย Ultra เนี่ยลำโพงในการเสพคอนเทนต์เนี่ยสำหรับตัวผมเองนะอาจจะ อาจจะหลายๆคนอาจจะชอบก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าเสพมานะรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสนะครับที่ ที่ตัวลำโพงตัวนี้มันปล่อยออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกจริตกับผมสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยข้อแรกที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยในราคาขนาดเนี้ยลำโพงมันน่าจะแอบเทพนิดนึงเพราะว่าแต่ว่าลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ย คาดหวังมันว่าเฮ้ยมันน่าจะดีกว่านี้หรือเปล่านะครับส่วนข้อที่สองนะครับก็คือในเรื่องของการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่า พอคนคนปกติเนี่ยเวลาที่เขามีอย่าง ไลน์ สอง Account หรือว่ามี Facebook สอง Account อย่างเงี้ย Messenger สอง Account นะครับพอการตั้งค่าการแจ้งเตือนเนี่ยพอตั้งค่าทุกอย่างตามสเต็ปที่ผมบอกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอมา เปิดเจ้าตัวโคลนแอปหรือว่าแอปโคลนตัวนี้เนี่ยไอแอปตัวนั้นน่ะ ไอการแจ้งเตือนน่ะมันจะเอ๋อไปเลยนะมันจะไม่แจ้งเลยมันจะแอบกากไปเลยอ่ะเข้าใจป่ะ คือผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยแสดงว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคือผมลองหมดแล้วนะทั้งโคลนทั้ง WhatsApp โคลนทั้ง ไลน์ โคลนทั้ง Facebook โคลนทั้ง Messenger โคลนมันทุกอย่างอ่ะ แล้วมาลองเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โคลนเนี่ยเป็นยังไงบ้างพอเราไม่โคลนเนี่ยการแจ้งเตือนมันปกติทุกอย่างเลยว่ะตัวเองแต่ว่าเมื่อเราเมื่อเราโคลนปุ๊บเนี่ยการแจ้งเตือนแบบเอ๋อไปเลยแล้วยังมีการรายงานปัญหาตรงนี้เข้ามาในตัวของ X สองร้อย Ultra เหมือนกันดังนั้นเนี่ย Origin โอ เอส ถ้าเกิดว่าอัปเดตคราวหน้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าปรับแก้ตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเยี่ยมเลยนะครับส่วนข้อที่สามเนี่ยอันนี้ผมอาจจะ nitpick เองนะครับก็คือในเรื่องของ Quick Share Quick Share คือเวลาที่สมมุติว่าเราถ่ายรูปมาแล้วเราต้องการจะส่งให้ ที่บ้านส่งให้ครอบครัวส่งให้แฟนอะไรเงี้ยอยากจะส่งไฟล์เทพๆไฟล์เต็มๆให้เขาเขาจะได้แบบเวลาไปซูมดูแล้วไปแต่งรูปเองเนี่ยมันจะสามารถทำได้ถูกไหม ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่มี แต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาของผมเนี่ยก็จะใช้แอปอื่นนะครับ third party app อย่างพวก Send Anywhere ก็ได้หรือว่าที่เขาพูดพูดกันก็คือเจ้าตัว Easy Share นะครับ ตัว Quick แต่ Quick Share เนี่ยคือพอคนที่ใช้ ROM Global มาเนี่ยมันก็จะติดถูกไหมแล้วผมเองเนี่ยกว่าจะขยับ ยอมรับมาลองเปิดใจใช้เจ้าตัว ROM จีนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ก็นานอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยเป็นคนที่ติดในการใช้ Quick Share ค่อนข้างเยอะเลยอะนะครับ แล้วตอนนี้ที่บ้านก็ติด Quick Share หมดนะครับ แล้วพอมาใช้เจ้าตัวนี้มันก็ต้องเหมือนมีการ adapt ตัวหน่อย แต่ก็มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันถ้า ROM จีนมันมีการใส่เจ้าตัว Quick Share เนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนะครับ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยก็คือในเรื่องของ Copy Link ในการที่เราจะแชร์ให้คนอื่นเนี่ยผมลองหลายรอบแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ คือเวลาที่ผมต้องการจะแชร์ ให้คนอื่นอ่ะมันมันทำมันทำค่อนข้างยาก นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดแสงให้ก่อน นี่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  นี่ใช่ไหมพอเราต้องการที่จะแชร์ลิงก์ พอแชร์ปุ๊บเนี่ยมันไม่มี จุดตรงไหนในการที่จะเหมือนกับเราจะ Copy ลิงก์ Copy จะ send ให้คนอื่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับไอตัว Copy link เนี่ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมใช้งาน มาค่อนข้างเยอะแล้วชอบแบบเหมือนกับเข้าใจไหมเวลาที่เราเจออะไรที่มันมีประโยชน์เราก็อยากจะส่งให้คนอื่น แชร์กันอะไรเงี้ยแต่พอพอมันไม่มีเนี่ยคือคือมันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงหรอกนะแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเราสามารถ Copy เจ้าตัวลิงก์มาได้เนี่ยเวลาเราส่งให้คนอื่น มันก็ประหยัดเวลาให้เร็วขึ้น มันไม่ใช่เหมือนว่าเฮ้ยต้องไปตามแอป เพื่อจะส่งหาคนอื่นตามแชทอะไรอย่างเงี้ยมันลำบากไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ถือว่าเป็นปัญหาสำหรับผมเหมือนกันนะครับ ส่วนข้อที่ ห้า แล้วนะครับก็คือผมคือเชื่อว่าทุกคนคิดจะรู้รู้สึกเหมือนกันแหละก็คือในเรื่องของ haptic feedback haptic feedback ของตัวนี้เนี่ย มัน มัน มันควรจะดีกว่านี้เข้าใจไหมคือผมกดไปเนี่ยคือมันตอบสนองการตอบสนองของมันเนี่ยดีมากนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ใช้ไม่ว่าจะเป็น Samsung มาหรือว่าตอนนี้ Oppo รุ่นใหม่ๆล่าสุดเนี่ย Haptic Feedback มันโคตรจะดีอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นรุ่นพับด้วยอย่างไอตัว Oppo Find เอ็น สาม นะครับหรือว่า OnePlus Open พวกนี้พอคุณพิมพ์ไปเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากพิมพ์ โคตรอยากพิมพ์ แต่ว่าตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกนะ เหมือน เหมือนหัวเว่ยสมัยก่อนอะรุ่นสมัยก่อนเลยอะมันทำให้เวลากดเข้าไปเนี่ยคือ คือแรงตอบสนองเนี่ยมันเด้งมาจริงนะครับ แต่ว่าเวลาที่ เหมือนความรู้สึก sat ความเขาเรียกอะไรนะความประทับใจ satisfying ของ ของการพิมพ์อ่ะมันรู้สึกน้อยลงพอใช้เจ้าตัว haptic feedback ของตัว vivo นะครับ มันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัวเหมือนมือถือค่ายเกาหลี หรือว่ามือถืออย่าง Oppo เป็นค่ายแบบพี่น้องกันมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวนั้น haptic feedback มันทำได้ดีกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารุ่นหน้าออกมาแก้ไขเนี่ยมันจะโคตรดีเลยนะครับ ส่วน ข้อที่หก ไอแอปที่ผมบอกเนี่ยคนที่เคยทำตามวิธีผมเนี่ยการแจ้งเตือนเนี่ยดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าข้อที่มันไม่ดีเนี่ยก็คือแอปไหนที่เราไม่ได้ตั้งแจ้งเตือนแบบนั้นน่ะ มันมันแทบจะไม่แจ้งเลยตัวเอง พอมันไม่แจ้งปุ๊บเนี่ยชีวิตคนเรามันอาจจะลำบากลงหน่อยถูกไหมคืออย่างแบบอีเมลบางทีผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากก็บางทีก็ไม่ได้ตั้งพอไม่ได้ตั้งปุ๊บ มันก็ไม่แจ้งแล้วหรือไม่หรือไม่อีกทีก็คือแบบต้องข้ามวันมาถึงจะเริ่มแจ้งเตือนอ่ะตรงนั้นน่ะคือเป็นสิ่งที่ คือถ้าถ้าเกิดมันน่าจะมีเหมือนกับว่าวันโหมดที่แบบพอเราตั้งปุ๊บแล้วแบบมันมันสามารถแบบแจ้งเตือนทุกแอปเลยเนี่ยมันจะดีมากนะครับอันนี้บางทีเนี่ยผมลืมแจ้งเตือนบางแอปมันก็ไอ้นั่นก็จะไม่แจ้งเตือนเลยนะตัวเองก็เนี่ยจะเป็นข้อเสียที่อยู่ในตัวของ ROM vivo ตัว ROM จีนตัวนี้นะครับส่วน ข้อที่เจ็ดแน่นอนทุกคนเห็นโอ้โหเชี่ยเคสพี่เสริญดูสวยงามมากว่ะเชี่ยหาซื้อได้ที่ไหนครับหาซื้อได้ที่ไหนครับ ผมบอกเลยว่า ผมสั่งจากจีนนะครับพี่น้องคือไอ้เคสพวกนี้เพราะว่าอันนี้คือปัญหาหนึ่งของตัว เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Ultra เพราะว่ามันไม่มีขายในไทยถูกไหมพอมันไม่มีขายในไทยปุ๊บเนี่ยไอการที่เราจะหาเคสเนี่ยมันก็จะยากใครมันจะเอาเข้ามาขายว่าเชี่ยสั่งมาขายเพื่อจะแบบมือถือ ที่ต้องสั่งมาจากเมืองนอกเพื่อจะเอามาใช้แล้วเราก็ต้องมานั่งหาเคสแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไม่ค่อยเอามาขายหรอกครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้จริงๆเนี่ยก็ต้องไปหาพวกตามช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อจะแบบเอาเจ้าตัว เข้าไปแล้วก็รอแบบสักประมาณเดี๋ยวนี้เร็วขึ้น เจ็ดถึงสิบ วันสมัยก่อนรอสิบห้าวันเพื่อจะได้เคสอันนึงมาใช้กับเจ้าตัวมือถือ ROM ROM จีนที่สั่งมาจากจีนที่ไทยไม่มีขายแบบนี้เข้าใจไหมมือถือมันแนวจริงอะแหละแต่ว่าเคสเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ค่อนข้างหายากนะครับส่วนข้อสุดท้าย ส่วนข้อสุดท้าย ส่วนข้อสุดท้ายผมไม่ต้องพูดอะไรมากคือกล้องหน้ากล้องหน้าพี่น้องกล้องหน้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คือมันคือเรือธงของปีที่แล้วเข้าใจไหมคือดังนั้นเนี่ยผมก็ expect เยอะว่าเฮ้ยกล้องหน้ามันต้องเทพแล้วพอมาดูกล้องหน้าของตัว เอ็กซ์ สองร้อย Ultra เหมือนกันเนี่ย มันเป็นเซ็นเซอร์เดียวกันแต่การสั่นมันเหมือนกันถ่ายรูปออกมามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากแม้ว่าชิปเซ็ตมันจะต่างกัน Snapdragon แปด Elite กับ Snapdragon แปด Gen สาม มัน มันแทบจะเหมือนกันเลยคือสำหรับสำหรับคนที่จะอัปเดตนะครับเพื่อจะแบบเฮ้ยอยากได้กล้องหน้าเทพๆสมมุติคนใช้ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Ultra อยู่อยากอัพไป เอ็กซ์ สองร้อย Ultra เพื่อจะ ได้กล้องหน้าเทพๆผมบอกเลยว่าคุณไม่ได้กล้องหน้าเทพๆเพราะว่า คุณชอบแบบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Ultra มันก็จะจะเหมือน เอ็กซ์ สองร้อย Ultra อยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการกันสั่นนะครับถ่ายรูปออกมา process ภาพอาจจะดีขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่า ทั้งการกันสั่นทั้งเซ็นเซอร์นะครับเป็นตัวเดียวกันเหมือนเดิมเดะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะอัปเกรดไปเนี่ยคุณก็ลองเช็คสเปคดูอีกสักหน่อยนึงนะครับแต่ว่า ที่ผมใช้มาเนี่ยไอตัวกล้องหน้า แล้วเป็นคนถ่ายวิดีโอค่อนข้างเยอะนะครับในการใช้กล้องหน้าถ่ายวิดีโอ พอมาใช้เจ้าตัว X หนึ่งร้อย Ultra เนี่ยผมบอกเลยว่ากันสั่นเนี่ยมันไม่มันความประทับใจมันน้อยกว่าในการใช้มือถือ พวกทางเกาหลีหรือว่าใช้ iPhone อย่างเงี้ยอันนั้นน่ะโอ้โหคือกันสั่นเขา smooth จริงๆที่ต้องยอมรับนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน มีทุกคนเจอปัญหาอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันน่าใช้จริง ๆ นะตัวเอง